สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ทรงลิขิตโครงการงานหม่อนไหม ภูมิปัญญาหัตถศิลป์ท้องถิ่นไทย ศิลปาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคง ดุจดั่งแสงโสมส่องจากฟากฟ้า ชาวประชามีอาชีพสมประสงค์ งานฝีมือช่างสิบหมู่อยู่ยืนยง เจตจำนง อนงนาถ ราชชนนี สมเด็จพระราชมารดาผู้ประเสริฐ พิลาสเลิศยอดกัลยาสง่าศรี ทรงอบรมโอรสธิดา จรรยาดี สมศักดิ์ศรีแม่แผ่นดินปิ่นพทัย ขอพรพระไตรรัตน์อันศักดิ์สิทธิ์ นิรมิตสุขสมบูรณ์พูนสมัย นิรทุกข์สุขเกษมพระพลานามัย มิ่งขวัญไทยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากรและนักศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC สะพานใหม่